สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง PP Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนม เนี่ยค่ะ เอลเซ่ค่ะ ค่ะ ขนมเอลเซ่นะคะ อันนี้เป็น layer cake กลิ่นใบเตยนะคะ สอดไส้ครีม นี่นะคะ ปริมาณ 15 กรัมค่ะ ข้างในก็จะเป็นใบเตยนะคะ ค่ะ ขนมเอลเซ่นะคะ สามารถทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ สามารถทานกับนมหรือว่ากาแฟก็อร่อยนะคะ ค่ะ คุณค่าทางโภชนาการ 1 ซองนะคะ พลังงาน 70 กิโลแคลอรี่ แล้วก็น้ำตาล 5 กรัมค่ะ แล้วก็ไขมัน 3 กรัม โซเดียมอีก 25 กรัมค่ะ ค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ข้างใน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ปังค่ะ อร่อย กินอะไรก็อร่อย เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ กลิ่นมันจะมีกลิ่นใบเตยหอมนิดๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทานให้หมด มันไม่หวานมากนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ ก็อร่อยนะคะ ค่ะ ควรบริโภคก่อนวันหมดอายุนะคะ ดูตรงนี้นะคะ วันหมดอายุ ปริมาณ 15 กรัม ถ้าใครอยากซื้อสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าจำหน่ายทั่วไปหรือว่า 7-Eleven นะคะ เพียงแค่ซองละ 3 บาทค่ะ ราคาถูกแล้วก็อร่อยมากนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปเลย